ครับสำหรับหัวข้อต่อมานะครับ ก็คือหัวข้อของอนุกรมที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักนะครับ มีอยู่ สอง อนุกรมนะครับ ในช่วงแรกก็คือ อนุกรมเลขาคณิต อนุกรมเลขาคณิต หรือว่า geometric series นะครับ กับอีกอันนึงก็คืออนุกรม P นะครับ อนุกรม P นะครับผมอ่ะมาดูอันแรกก่อนนะครับ อนุกรมเลขาคณิต มันเริ่มมาจากว่าเรารู้จักกับลำดับที่เรียกว่าลำดับเลขาคณิตใช่ไหม ตัวลำดับเลขาคณิตเนี่ยมันก็คือ an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่งถูกไหมครับ แล้วถ้าเราเอาลำดับเนี่ยมาบวกกัน คือคั่นด้วยเครื่องหมายบวกอะเนาะ มันก็จะกลายเป็นอนุกรมใช่ไหมครับ ตัวอนุกรมเลขาคณิตเนี่ยก็คือซิกมา an นะครับ n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity เราจะดูอนุกรมที่เป็นอนุกรมอนันต์เนาะ ก็คือไล่ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็อาจจะเป็นซิกมาของ เอ หนึ่ง r กำลัง n ลบหนึ่งเนาะ n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ เอ หนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับ เอ หนึ่ง คูณ r เนาะ บวกกับ เอ หนึ่ง คูณ r กำลังสอง บวก เอ หนึ่ง คูณ r กำลังสาม เป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ คือเราก็จะเห็นว่าแต่ละตัวเนี่ยมันกระโดดด้วยการคูณ r ใช่ไหม คูณ r เนาะ นะครับ เอ่อ เราจะให้ทฤษฎีไปเลยละกันนะครับ เรารู้ว่าเมื่อ absolute r ของเราเนี่ยน้อยกว่า หนึ่ง นะครับ ไอ้เจ้าอนุกรมเลขาคณิตเนี่ยก็คือซิกมา เอ หนึ่ง คูณ r กำลัง n ลบหนึ่งเนี่ยนะครับผมเมื่อ n เป็น หนึ่ง ถึง infinity เนี่ยนะ มันจะลู่เข้า ลู่เข้าเข้าหามีสูตรในการเอ่อหาค่าที่มันลู่เข้าด้วยก็คือ เอ หนึ่ง นะครับ ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r นะครับ อันนี้มันจะลู่เข้าเนาะ เข้าหาค่านี้นะครับผม เอ่อแต่ถ้า absolute r เนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง นะครับผม เราจะได้ว่าตัวอนุกรมเลขาคณิตตัวนี้นะครับ มันจะลู่ออกนะครับผมอ่ะก็อันนี้ก็ให้ตีกรอบไว้นิดนึงละกันนะครับผมเป็นทฤษฎีที่จะช่วยในการเช็คว่าตัวอนุกรมเลขาคณิตของเราเนี่ยมันลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับผมอ่ะมาดูตัวอย่างกันครับ เป็นตัวอย่างที่ ห้า ของบทนี้นะครับผม ก็จงตรวจสอบว่า อนุกรมต่อไปนี้เนี่ยมันลู่เข้า หรือลู่ออกนะครับ อ่ะข้อ ห้าจุดหนึ่ง ซิกมา เอ่อ n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity นะครับผมของ ลบสองส่วนสามทั้งหมดยกกำลัง n ตัวนี้เนี่ยถ้าเราลองมาไล่ๆดูนิดนึงเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มันก็คือลบสองส่วนสามกำลังหนึ่งถูกไหม ตัวแรกเนาะ n เป็นหนึ่งต่อมาลบสองส่วนสามกำลังสองใช่ไหมครับ บวกกับตัวต่อมาลบสองส่วนสามกำลังสามเนาะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันก็จะกระโดดจากตัวที่หนึ่งไปตัวที่สองเนี่ยด้วยการคูณลบสองส่วนสามถูกไหมครับ ตัวที่สองไปตัวที่สามก็เช่นกันคูณลบสองส่วนสามเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนาะเพราะฉะนั้นนะครับอันเนี้ยเป็นอนุกรมเรขาคณิตเนาะ พอเรารู้ว่าเป็นอนุกรมเรขาคณิตเนี่ยเราก็สามารถจะดูว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกด้วยการไปดู absolute ของ r นะครับตัวนี้ absolute ของ r r คืออะไร r คือลบสองส่วนสามใช่ไหมมันกระโดดด้วยการคูณทีละลบสองส่วนสามนะครับซึ่ง absolute ก็ถอดลบออกไปเนาะก็จะได้สองส่วนสามซึ่งมันน้อยกว่าหนึ่งไหมนะครับเราก็เช็คตามทฤษฎีของเรา มันน้อยกว่าหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้น้อยกว่าหนึ่งนะครับก็เลยได้ว่าคุณอนุกรมเรขาคณิตข้อ ห้าจุดหนึ่ง ของเราเนี่ยเขาลู่เข้านะครับผม ต่อมาครับ ห้าจุดสอง ห้าจุดสอง โจทย์คือซิกมา n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity นะครับของสามคูณกับลบห้าส่วนสี่ ยกกำลัง n ลบหนึ่ง เราก็ลองมาไล่ดูครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เนี่ยเรามีสูตรว่าพอมันลู่เข้าเรารู้ด้วยใช่ไหมว่าลู่เข้าสู่อะไรถูกไหม เออมันลู่เข้าสู่ค่านี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอใส่สูตรนิดนึงนะครับ ลู่เข้าสู่อะไรลู่เข้าสู่ใส่สูตรก็คือ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็คือตัวแรกสุดเนาะก็คือลบสองส่วนสามนะครับผมเราก็ส่วนด้วย หนึ่งลบ r ก็หนึ่งลบ r ของเราก็เป็นลบสองส่วนสามเหมือนกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คิดเลขเนาะมันจะเป็นลบสองส่วนสามแล้วก็ส่วนด้วยอะไรเนี่ย อันนี้ลบเจอลบกลายเป็นบวกเนาะก็เป็นหนึ่งบวกสองส่วนสามก็คือสามส่วนสามบวกสองส่วนสามใช่ไหม ก็เป็นห้าส่วนสามเนาะห้าส่วนสามเพราะฉะนั้นก็ เป็นตัวบนลบสองส่วนสามใช่ปะเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนกับส่วนเป็นเศษจากห้าส่วนสามเป็นสามส่วนห้าเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นเอาสามตัดสามเนาะที่มันมีอยู่บนล่างก็จะได้เป็นสองส่วนห้าเพราะฉะนั้นลูกเข้าสู่ค่านี้นะครับผม โอเคไหมอ่ะ มาต่อ ห้าจุดสอง กันครับ อ่ะเราก็ลองกระจายดูก่อนเนาะ มันก็จะเป็น สาม ยกกำลังอะไรเนี่ย สาม ยกกำลัง เอ่อ แทน n เป็น หนึ่ง เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ หนึ่งลบหนึ่ง อันนี้กำลังศูนย์ ทุกอย่างกำลังศูนย์ได้ หนึ่ง ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นตัวแรกก็คือ สาม เฉยๆเนาะ อ่ะ ตัวที่สอง บวกกับ สาม เอ่อ คูณกับลบห้าส่วนสี่ ยกกำลัง n เป็น สอง เนาะ สองลบหนึ่งก็ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ เอ่อ ในวงเล็บนั้นก็เป็น ห้าส่วนสี่ ลบห้าส่วนสี่ กำลัง หนึ่ง ใช่ไหมครับ ต่อมาก็จะเป็น สาม คูณกับลบห้าส่วนสี่ กำลังสอง เนาะ บวกกับ สาม คูณกับลบห้าส่วนสี่ กำลังสาม เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ เราก็จะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยมันเคลื่อนที่ด้วยการคูณด้วยลบห้าส่วนสี่ ถูกปะ มันกระโดดทีละลบห้าส่วนสี่ เนาะ หมายถึงคูณนะนะ มันคือถ้าเป็นการบวกมันจะเป็นเลขเลขคณิตใช่ปะ แต่ว่าเลขคณิตของเราเนี่ยมันลู่ออกทั้งหมด ยกเว้นที่ เออ มันลู่ออกทั้งหมด ใช่ไหม อืม แต่เลขาคณิตเนี่ยมันอาจจะมีลู่เข้าบ้างลู่ออกบ้าง ก็คือต้องมาเช็คตาม เอ่อ absolute ของ r นะครับผม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ว่า r ของเราเนี่ยคือลบห้าส่วนสี่เนาะ อ่ะ เราก็ได้แล้วว่าตัวนี้เป็นอนุกรมเรขาคณิตนะครับ อ่ะ เป็นอนุกรมเรขาคณิต ที่ค่า r เป็นเท่าไหร่ ค่า r เป็นลบห้าส่วนสี่นะครับ แต่เวลาเราดูเราดู absolute ของ r ใช่ปะ เพราะฉะนั้น absolute ของ r ก็ได้ ห้าส่วนสี่ ซึ่งเอามาเปรียบเทียบกับเลขหนึ่งมันเป็นไง มันมากกว่าหนึ่ง ถูกไหมครับ มากกว่าหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ว่าอนุกรมนี้ก็จะลู่ออกนะครับผม เวลาอนุกรมเรขาคณิตนะครับ รูปที่เราจะชอบใช้กันเนี่ย คือมันอาจจะมีค่าคงที่มาติดอยู่ใช่ไหม พอมีค่าคงที่มาติดอยู่เนี่ย เราก็สามารถดึงค่าคงที่ออกไปได้ใช่ปะ แล้วเราก็ดูแค่ตัวเอ่อซิกมาของตัวตัวนี้คือตัว r ของเราใช่ไหม ซึ่งมันยกกำลัง n อยู่ใช่ไหม ถูกไหมครับ อันนี้ก็ r ยกกำลัง n เหมือนกันใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะจำว่าตัวอนุกรมเลขานะครับ ตัวอนุกรมเรขาคณิตเนี่ยนะ ผมขอย่อไปอนุกรมเลขาเนี่ยนะ มันเขียนในรูปของซิกมา r ยกกำลัง n นะครับผม อ่า มันจะลู่เข้าเมื่อไหร่ มันจะลู่เข้าเมื่อ absolute r ของเราเนี่ยน้อยกว่าหนึ่งนะครับ โอเคไหม อ่ะ อีกอันนึงที่เราต้องรู้จักนะครับ ก็คืออนุกรม p อนุกรม p นะครับ หรือว่า p series นะครับ หน้าตาของอนุกรม p เนี่ยก็จะอยู่ในรูป หนึ่ง ส่วน n กำลัง p นะครับ โดยที่ n เนี่ยวิ่งตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นหนึ่งส่วน หนึ่งกำลัง p ถูกไหมบวกกับ หนึ่ง ส่วน สองกำลัง p บวก หนึ่ง ส่วน สามกำลัง p บวก หนึ่ง ส่วน สี่กำลัง p เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม โดยที่ p ของเราตอนนี้เป็นค่าคงที่นะครับ ก็คืออยู่ใน จำนวนจริงที่เป็นบวกด้วยนะ อ่ะ เรามีทฤษฎีให้ครับ ทฤษฎีก็คือถ้า p มากกว่า หนึ่ง ครับผม เราจะได้ว่าตัวอนุกรม p เนี่ย ซิกมา n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity ของ หนึ่ง ส่วน n กำลัง p เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะลู่เข้านะครับ ไม่ได้บอกค่าของการลู่เข้านะ เอาแค่รู้ว่ามันลู่เข้านะครับ แต่ถ้าตรงกันข้ามก็คือ p น้อยกว่าหรือเท่ากับ หนึ่ง เนี่ยครับ เราจะได้ว่า ซิกมาของเอ่อหนึ่งส่วน n กำลัง p หรือตัวอนุกรม p ตัวนี้จะลู่ออกนะครับผม ตีกรอบไว้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรามี ตัวที่จะเป็นตัวเช็คของเรานะครับ ก็คือถ้าเราดูอนุกรมเลขาเนี่ยนะ เราดู absolute r ต้องน้อยกว่า หนึ่ง ถึงจะลู่เข้า แต่อนุกรม p อนุกรม p ต้องมากกว่า หนึ่ง ถึงจะลู่เข้า มันสลับกันนะ ถ้าเลขา f r น้อยกว่า หนึ่ง ถึงจะเข้า ถ้า p ตัว p ต้องมากกว่า หนึ่ง ถึงจะลู่เข้านะครับผมอลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ก็ให้เป็นตัวอย่างที่ หก นะครับ ของบทนี้ ให้ทดสอบว่าลู่เข้าลู่ออกนะครับผมผมเขียนโจทย์เลยแล้วกันนะ หกจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งส่วนรูทสอง บวกหนึ่งส่วนรูทสาม บวกไปเรื่อยๆ ตัวนี้คืออนุกรมอะไร เราจะเห็นว่าถ้าเราเขียนในรูปซิกมาเนี่ยครับ มันคือซิกมา หนึ่งส่วน รูท n ถูกไหม n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity ถูกไหมครับ ก็คือเป็น รูทหนึ่ง รูทสอง รูทสาม ไปเรื่อยๆเนาะ ซึ่งตัว รูท n เนี่ย มันก็คืออะไร มันคือ n ยกกำลังเท่าไหร่ครับ n ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ถูกปะ อยู่ในรูปอนุกรม p เลย เห็นไหม ซิกมาของ หนึ่ง ส่วน n ยกกำลัง p ตัวเนี้ยเป็นอนุกรม p ถูกไหมครับ ที่ p เป็นเท่าไหร่ อ่ะ ก็เขียนก่อนนะ ตัวนี้เป็นอนุกรม p นะครับ ซึ่ง p เนี่ยมีค่าเป็น หนึ่งส่วนสอง เราเอาเราเอาไปเปรียบเทียบกับเลขหนึ่งเนาะ ตัวนี้มันเป็นไง มันน้อยกว่าหนึ่ง พอน้อยกว่าหนึ่งได้ว่าอะไร ได้ว่ามัน ลู่ออกนะครับผม อ่า เพราะฉะนั้น เขียนว่าอนุกรมนี้ลู่ออก เขียนแค่นี้แล้วกันเนาะ ลองมาดู หกจุดสอง บ้างครับ หกจุดสอง ตัวอนุกรมที่เรากำลังจะดูคือตัวนี้ ห้า บวก ห้า ส่วนรูท เอ่อ สอง รูทสอง สอง รูทสอง บวก ห้า ส่วน สาม รูทสาม บวก ห้า ส่วน สี่ รูทสี่ เป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเราลองมาเขียนอยู่ในรูปซิกมานิดนึง มันคืออะไร มันคือซิกมาของตัวบนเป็น ห้า หมด ถูกไหม ตัวล่างเป็นไง ตัวล่างเนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนไปใช่ป่ะ สอง รูทสอง สาม รูทสาม สี่ รูทสี่ ฉะนั้นตัวแรกเนี่ยจริงๆมันคือ หนึ่ง รูทหนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นตัวที่ ห้า ก็ต้องเป็น ห้า รูทห้า ตัวที่ หก ก็ หก รูทหก ตัวที่ n ต้องเป็นอะไร ต้องเป็น n รูท n ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ n ของเราเนาะคือ n root n นะครับ อันนี้ n ก็จะวิ่งตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity ถูกไหม อ่ะ เราก็มาจัดรูปซะหน่อย เลข ห้า เนี่ยเป็นค่าคงที่ใช่ไหมครับ เราดึงออกมาข้างหน้าได้เนาะ ก็จะเป็นซิกมา n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity ตัวบนก็ดึง ห้า ออกมาแล้ว ก็เลยเป็น หนึ่ง เนาะ ตัวล่างเนี่ยมันคือ มันคือ n คูณกับ n เอ่อกำลัง หนึ่งส่วนสอง จริงไหม root n คือ n กำลัง หนึ่งส่วนสอง เนาะ เพราะฉะนั้นมันคือ n ของ หนึ่ง กำลัง หนึ่ง บวกกับ หนึ่งส่วนสอง เนาะ ซึ่งมันได้เท่าไหร่ครับ ได้ n กำลัง สามส่วนสอง เนาะ อ่า อันนี้เราทดไว้นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ข้างล่างของเราเนี่ยก็คือ n ยกกำลัง สามส่วนสอง นะครับผม เอ่อ ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ในรูปอะไรเอ่ย ตัวนี้ก็เป็นอนุกรม p อีกแล้วเนาะ ที่ p เป็นเท่าไหร่ p คือตัวยกกำลังอะนะ p คือ สามส่วนสอง นะครับผม นะก็เขียนนิดนึง เป็นอนุกรม p ที่ค่า p เป็น สามส่วนสอง ซึ่งค่า p ตอนนี้มันเป็นไง มันมากกว่า หนึ่ง พอ p มากกว่า หนึ่ง ก็เลยสรุปได้ว่าอนุกรมนี้มันเป็นอนุกรมที่ลู่เข้านะครับผม อ่ะ ก็มาตัวอย่างต่อมาครับ ตัวอย่างที่ หกจุดสาม เนาะ เอ่อ ซิกมา n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity ของ หนึ่ง บวก n กำลังสองนะครับ แล้วก็บวกกับสลับกัน หนึ่ง บวก สอง กำลัง n เออ อ่ะ อันไหนเป็นอันไหนเนี่ยนะครับ อ่ะ มาทวนนิดนึง ตอนนี้เรามีอนุกรมที่ เอ่อ เราต้องรู้จักอยู่ สอง ตัวเนาะ ก็คืออนุกรมเลขา สูตรก็คือซิกมา r กำลัง n ใช่ป่ะ อันนี้ n วิ่งนะ n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง t ถูกไหม อ่า มันจะเข้าเมื่อไหร่ มันจะลู่เข้าเมื่อ เมื่อ f r น้อยกว่า หนึ่ง ถูกไหม อีกอันนึงคืออนุกรม p นะครับ อนุกรม p เนี่ยหน้าตาเป็น หนึ่ง ส่วน n กำลัง p นะครับ n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึงตี้นะครับผม ตัวนี้จะลู่เข้าเมื่อไหร่ จะลู่เข้าเมื่อ p ของเรามากกว่า หนึ่ง ใช่ไหมครับ เราจะเห็นว่าอนุกรมเลขาเนี่ย n เป็นตัวยกกำลังนะ แต่ว่าถ้าอนุกรม p เนี่ย n ตัววิ่งของเราเนี่ยจะเป็นฐาน โอเคปะนะครับผม เพราะฉะนั้นเราดูแต่ละก้อนนะ เราดูซิกมาก้อนแรกก่อน หนึ่ง ส่วน n กำลังสอง ตัวนี้เป็นอนุกรมอะไรอ่ะ ก็ถ้าดูดูมาเทียบกันอันนี้หรืออันนี้ก็หนึ่งส่วน n กำลังสอง คืออันนี้ใช่ไหม ใช่ปะครับ โดยที่เป็น p มีค่าเป็น สอง ถูกไหม ตัวนี้เนี่ยคืออนุกรม p นะครับผม อนุกรม p โดยที่ p เนี่ยมีค่าเท่ากับ สอง นะครับ ซึ่งเวลาเราจะดูว่าลู่เข้าลู่ออกเราเอาไปเปรียบเทียบกับเลขหนึ่งใช่ไหม ตัวนี้มันมากกว่า หนึ่ง มากกว่า หนึ่ง อนุกรม p ที่ p มากกว่า หนึ่ง มันก็เลยลู่เข้าใช่ไหมครับผม อ่ะ ตัวนี้ลู่เข้า อีกตัวหนึ่งนะครับ คือซิกมา n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity นะครับผมของ หนึ่ง ส่วน สองกำลัง n ตัวนี้เป็นไง ถ้าเรามาเปรียบเทียบ เอ๊ะ มันคล้ายตัวไหนเนี่ย หนึ่ง ส่วน สองกำลัง n คือหนึ่งอ่ะเป็นค่าคงที่ใช่ไหม แล้วเลข สอง แต่กำลังอยู่ข้างบน จริงๆ ตัวนี้จริงๆ มองเป็นอนุกรมเลขาก็ได้นะครับ เราก็จะมองว่า เอ๊ะ มันคือ หนึ่ง ส่วน สอง ทั้งหมดกำลัง n ถูกไหม เห็นป่ะ เข้าอยู่ในรูปนี้เลย ถูกป่ะครับ ก็คือ r ของเราเนี่ยก็คือ หนึ่ง ส่วน สอง นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ก็คืออนุกรมเลขาคณิต ที่ค่า r เนี่ยเป็น หนึ่ง ส่วน สอง เวลาดูดู absolute r ถูกไหม absolute r เป็น absolute หนึ่ง ส่วน สอง ก็ หนึ่ง ส่วน สอง นั่นเอง ซึ่งมันน้อยกว่า หนึ่ง ก็เลยได้ว่าตัวนี้ก็ลู่เข้าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามี สอง ตัวที่มันเข้ากับเข้า ลู่เข้าบวกลู่เข้าก็จะได้ลู่เข้านะครับผม เพราะฉะนั้นโจทย์ของเราอ่ะตัวนี้นะ ส่วน n กำลังสองบวก หนึ่ง ส่วน สองกำลัง n ตัวเนี้ยก็จะลู่เข้านะครับผมไปสักข้อหนึ่ง ข้อ หกจุดสี่ ครับ หกจุดสี่ ซิกมา n ตั้งแต่ หนึ่ง ถึง infinity นะครับผมของ หนึ่ง ส่วน root สาม ของ n เนาะ รากที่ สาม ของ n นะครับ บวกกับ หนึ่ง ส่วน สาม กำลัง n ดูว่าตัวนี้ลู่เข้าหรือลู่ออกนะครับผมอ่ะเราก็ไปดูตัวแรก ตัวแรกคือซิกมา n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity ของหนึ่งส่วน รูทสาม ของ n ใช่ไหมครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็คือซิกมา หนึ่งส่วน n กำลังหนึ่งส่วนสามซึ่งมันคืออนุกรมอะไรครับ มันคืออนุกรม p ถูกไหมครับ ที่ p เนี่ยมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสามนะครับ ซึ่งเอาไปเปรียบเทียบกับหนึ่งมันน้อยกว่าหนึ่งเวลาอนุกรม p ที่ p น้อยกว่าหนึ่งเนี่ยมันจะลู่ออกนะครับ อย่าจำสับสนนะ เออ อีกรอบ อีกรอบ อนุกรม p อ่ะอยู่ในรูปหนึ่งส่วน n กำลัง p จะเข้าเมื่อ p มากกว่าหนึ่งมากกว่านะจ๊ะ แต่ถ้าเลขาเนี่ย r กำลัง n ถูกไหมจะลู่เข้าเมื่อ f r น้อยกว่าหนึ่งนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีตัวหนึ่งลู่ออกแล้วเนาะ จริงๆเนี่ยถ้าเรามีตัวหนึ่งลู่ออกเนี่ย ดูว่าอีกตัวมันลู่เข้าไหมนะครับผม ถ้าลู่ออกบวกลู่เข้าเนี่ยก็จะได้เออลู่ออกเลยนะครับผม คือคือถ้าตัวหนึ่งมันลู่ออกเนี่ยแปลว่าตัวนี้มันแบบมันบานมากๆ คือมันมันแบบค่ามันจะเยอะมากๆนะครับ หรือหรือน้อยมากๆ คืออาจจะเป็นตี้หรือลบตี้อะไรเงี้ยเนาะ แต่ในขณะที่ตัวนี้เป็นแบบค่าคงที่ตัวหนึ่งนะครับ เวลามีอะไรที่มันบานมากๆ กับอันนึงที่มันคงที่เนี่ย เพราะฉะนั้นสรุปเอามารวมกันก็ยังบานมากๆอยู่ดี ถูกไหม ทีนี้ก็อ่าเดี๋ยวค่อยอธิบายขอขอไปดูตัวหลังก่อนนิดนึงนะ เอาให้จบข้อนี้ก่อน อ่ะซิกมา n ตั้งแต่หนึ่งถึง infinity นะครับ ของหนึ่งส่วนสามกำลัง n ตัวเนี้ยก็เหมือนเดิมเลย เราสามารถ เขียนอยู่ในรูปทั้งหมดกำลัง n ได้ใช่ไหม โดยที่ทั้งหมดก็คือหนึ่งส่วนสามถูกป่ะครับ พออยู่ในรูปทั้งหมดกำลัง n เนี่ย ตัวนี้ก็คือ r นั่นเองใช่ป่ะ r กำลัง n เนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออนุกรมเลขาคณิต ที่ absolute r มีค่าเป็นหนึ่งส่วนสามถูกไหม ตัวนี้มันน้อยกว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยอนุกรมเลขาคณิตนะเนาะ มันก็ลู่เข้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราได้ว่าตัวหนึ่งลู่ออกตัวหนึ่งลู่เข้า เราก็เลยสรุปได้ว่า ไอตัวซิกมาเนี่ยนะครับ ตัวอนุกรมอันเนี้ยมันก็จะลู่ออกนะครับผม อ่ะ ก็คือเรามีข้อสังเกตว่าถ้าเราเอาตัวลู่เข้า ไปบวกกับตัวลู่เข้าเนี่ย สามารถสรุปได้เลยว่ามันจะได้ลู่ออกอ่ะลู่เข้านะครับ เข้าบวกเข้าก็ได้เข้านะครับผม แต่ถ้ามีลู่เข้าตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเป็นลู่ออกนะครับ ก็สามารถสรุปได้เลยว่ามันลู่ออกนะครับผม โอเคไหมแต่ถ้าลู่ออกกับลู่ออกเป็นไง ออกกับออก คือมันอาจจะเป็นลบตี้อีกอันนึงเป็นบวกตี้แล้วมันเอามารวมกันแล้วมันอาจจะตัดหักล้างกันได้เพราะฉะนั้นถ้าลู่ออกบวกลู่ออกเนี่ยเราอาจจะยังสรุปอะไรไม่ได้นะครับก็เลยจะไม่เขียนไว้ตรงนี้นะครับผม โอเคไหม นะครับ สำหรับในส่วนนี้เนี่ยเราจะ จบที่เท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อเอ่อการทดสอบอนุกรมแบบต่างๆนะครับในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ